โอ้ย สวัสดีครับ ช่างล้างปืนอาทิตย์Gunnerครับอืม ยังเกาะอยู่ สมรภูมิช่องบกสภ.น้ำยืนครับตอนนี้กำลัง เปิดศึกกันยิงปืนใหญ่ถล่มกันอยู่ครับ น่าจะเปิดศึก เปิดทั้งแนวรบอ่า อุบลยันไปถึงจันทบุรีและตราด ช่างล้างปืนก็ ประจำการอยู่สภ.น้ำยืนครับ ตำรวจทั่วภาคสามเขาจะมาช่วยราชการสภ.น้ำยืนดูแลส่วนหลัง ช่างล้างปืนก็ รอล้างอาวุธปืนครับนอนอยู่สภ.ประจำการอยู่สภ.น้ำยืน ไม่ไปไหนนะครับนอนอยู่นี่แหละ หนึ่งชุดคอฟสอง เจ้าที่ตำรวจอ่า แถวบ้านผมมามาหมดแล้วครับ อุบล อุบลอำนาจ ภูธรภาคสามมา มาช่วยมาช่วยส่วนหลังมาช่วยอพยพ มาช่วยสภ.น้ำยืนครับผม พลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับผมช่างล้างปืนอาทิตย์Gunner นอน เป็นเพื่อนสิบเวรร้อยเวรสภ.น้ำยืนครับผม ปราสาทตามณฑล สมรภูมิช่องบก กำลังถล่มกันดวลกันด้วยปืนใหญ่ เนินห้าร้อยก็กำลังถมถล่มกันอยู่ครับ ตอนนี้ก็ ฝ่ายปกครองอ่าฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็เร่งอพยพอ่าชาวบ้านอำเภอน้ำยืน ไปที่ศูนย์อพยพอ่าท่าโพสีอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ใครมีบ้าน มีญาติพี่น้องอ่าบ้านใกล้เรือนเคียงก็กำลังอพยพ รถติดยาวเหยียดครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็วสามห้า ทั้งสายตรวจจราจรชุดสืบวสามห้าประจำโรงพักครับผม พลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับบอกไม่ออกไปขายเฉาก๊วยแล้วครับผม <laughs> อืม เพิ่งโทร เพิ่งโทรบอกไม่ออกผมไปขายที่ศูนย์อพยพท่าโพสีอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ รับรองขายดีแน่นอน เอาอะไรไปขายก็ได้ขายหมดแล้วครับช่วงนี้ ลูกเล็กเด็กแดง กำลังเข้าโรงเรียนก็ไปรับลูกรับเต้ากัน กำนันผู้ช่วยพยาบาลฝ่ายปกครอง กำลังทำงานช่วยกันเต็มที่ครับผม นั่งรอ เตรียมพร้อมอยู่นี่นะครับพี่น้องสภ.น้ำยืน รอนั่งฟังเสียง ลูกปืนใหญ่ไทยกับเขมรดวลกันอยู่ เขตรอยต่อ ชายแดนเขมรครับมีทั้งหมดเจ็ดจังหวัด นับตั้งแต่อุบลราชธานียันไปถึงจันทบุรีและตราดน่าจะเปิดศึก ทั่วแนวรบครับผม ทุกอย่างครับ รบกันเสร็จก็จบด้วยการเจรจาเหมือนปีห้าสี่ เมื่อปีห้าสี่เราเสียเขาพระวิหาร ไม่รู้ไทยเราจะ พลาดท่าเวทีโลก ยู เอ็น หรือเปล่า เราดู เป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนครับกรมการปกครองทหารตำรวจทหารพราน ให้กำลังใจทุกท่านทุกนายสรบ คุณหมอกระทรวงสาธารณสุข กู้ชีพกู้ภัย ฝาก ฝากแชร์นะครับ ท่านใด ที่อยากจะช่วย ที่ช่วยเอ่อช่วยเรื่องน้ำเรื่องอาหารการกินที่ศูนย์อพยพ ที่ท่าโพสีอำเภอเดชเดชอุดมครับผม จะตั้งศูนย์อพยพ ชาวบ้านไปที่ ท่าโพสีอำเภอเดชอุดมครับท่านใดมีกำลัง เงินมีข้าวสารอาหารแห้ง มีน้ำอะไรก็ช่วยๆกันครับ ศูนย์อพยพ ตอนนี้รีสอร์ทแถวเดชอุดมน่าจะเต็มหมดแล้วครับ รีสอร์ทบ้านพักบนทะลึกน่าจะรวย ใครมีลุงป้าน้าอาน่าจะ อพยพไปอยู่กับลุงป้าน้าอาบ้านพี่เมืองน้อง หมดแล้วครับ พื้นที่จุดเสี่ยงจริงๆก็ตำบลโดมประดิษฐ์ครับทั้งหมดเลย เป็น อยู่ในรัศมีปืนใหญ่ ของฝ่ายเขมรกัมพูชา ไล่ตั้งแต่บ้านแค่ดอน น่าจะเข้าหลุมบังเกอร์หมดแล้วครับ ครับมีอะไรช่างอาทิตย์Gunnerจะอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ให้รับชมรับทราบทาง YouTube ทาง Facebook ทางคลิปเดียว ช่างอาทิตย์Gunnerก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ สมรภูมิช่องบกแล้วครับผมสภ.น้ำยืน ขออนุญาตครับ